เอาละครับ จากอื่นเลยก็คือต้องขอบอกเลยว่า คอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่คิดอยู่นานประมาณนึงเลยฮะ เพราะว่า มันไม่มัน <laughs> มันก็ไม่ต่างจากคอนเทนต์ปิงเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันฮาดี คือตอนเราที่มาก่อนตอนคลิปนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือคลิปพวกนี้ผมรู้สึกว่าเออมันฮาดีว่ะมันดูตลกดี ผมเลยเริ่มทำคลิปแรกเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือคลิปของเกมมือถือเนาะอืมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้ามาดูฮะเนี่ยไอคลิปนี้เนี่ยที่มัน trigger ผมผมได้มีโอกาสได้เข้ามาดูด้วยผมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ใช่แค่ฮาแล้วว่ะแต่มันจริงจังด้วยอืมเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในคอนเทนต์ที่ อ่ามันเรียกว่า ปิง ปริงประสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นคอนเทนต์กึ่ง react แล้วก็พูดคุยกันนะฮะซึ่ง ผมจะมาดูคลิปตั้งแต่ part แรกจนถึงล่าสุด เป็นไง พูดมาดูน่าสนใจไหม แต่ว่าจะมาดูเฉยๆเนี่ยคือมันน่าจะตูดเกินไป เพราะงั้นเนี่ย ผมเลยจะมาดูว่า ในแต่ละฝั่งคือมันมีสองฝั่งเนาะของคลิปของซีรีส์นี้เนี่ยมันมีฝั่งของจอกล้องกับฝั่งของผีโถส้วม ผมจะมาดูกันว่ามันมีผีกี่แบบมีผีกี่ประเทศมันมันเรียกว่าผีได้ไหมเรียกว่ามอนแล้วกันมันมีมอนกี่แบบมอนกี่ประเภทที่ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะฮะอืมนะฮะ part แรกเนี่ยผมจะเอาเป็นผีเป็นฝั่งกล้องก่อนแล้วกันส่วน part สองจะเป็นฝั่งพวกผีโถส้วมเนาะอืมเพราะงั้นวันนี้เนี่ย เราไม่เสียเวลาดีกว่าฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างเยอะเนาะแต่ก็ไม่นานหรอกอืมซึ่งผมทิ้งเครดิตให้ก่อนแล้วกันฮะเป็นช่องที่มีชื่อว่า dafuqboom เขามีผู้ติดตามตอนนี้ สิบสาม ล้านคนแล้วถือว่าดังมากแล้วก็มี Instagram ด้วยมี Steam ด้วยมี TikTok ด้วยอ่ะเอาให้หมดเลยแล้วกัน Instagram ของเขาก็ชื่อว่า dafuq จากว่า dafuq มันก็แปลกๆ dafuqboomtv อืมอันนี้เนาะ แล้วก็ Steam Steam ของเขาก็มีเหมือนกัน dafuqboom อืมนี่ แล้วก็มี TikTok ด้วย โอ้ TikTok นี่คือก็ไล่เลี่ยอยู่นะ dafuqboom เหมือนกันทุกอันเลยฮะในเมื่อเราทิ้งลิงก์กันหมดแล้วแล้วก็ให้เครดิตเรียบร้อย ก็อาจจะช่วยลดบาปกรรมผมไปได้ครึ่งนึงแล้วมั้งแต่มันก็ยังเชี่ยอยู่ดีแต่ว่านั่นแหละครับผมอยากจะทำมากเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูด้วยนะเออผมบอกไปก่อนว่าผมยังไม่ได้ดูด้วยผมดูไปแค่บางตอนเพราะงั้นเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมานั่งดูให้มันครบรวดเดียวอืมเพราะงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าฮะใน อี พี นี้จะเป็นฝั่งของเจ้าตัวของกล้องก่อนเนาะเป็นฝั่งอาธรรมเอ้ยเป็นเป็นฝั่งคุณธรรมก่อนอืม ไปไปดูกันดีกว่าฮะในตัวของ part แรกเนี่ยเราดูไปแล้วเออตอนตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนเล่นเกมมือถือเนี่ยเราดูไปแล้วอันนี้นับไหม เดี๋ยวผม เอา notepad ไว้ก่อนแล้วกันนะผมจะเขียนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปแล้วกันฮะให้รู้ว่ามันมีกี่ตัวกี่แบบแบบที่มันเด่นๆด้วยกัน นี่นับไหมเนี่ย นับแหละ คนธรรมดา คน ธรรมดา ผมบอกกันว่าผมจะนับแค่ฝั่งของกล้องเนาะ เพราะงั้นฝั่งไอ้พวกโถส้วมเดี๋ยวผมจะข้ามได้กัน ผมจะข้ามแบบข้ามไปเลย เอาง่ายๆคือผมจะไม่โฟกัสที่โถส้วมมันเลยฮะ part แรกจบไปไม่มีอะไรเหมือนเป็นตัวเต้นเรื่องเฉยๆผมจะเพิ่มให้แล้วกันคนตัวเล็ก คนธรรมดาตัวเล็ก part นี้ก็ยังอยู่กับคนธรรมดาเหมือนเดิมฮะ อืม ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะกูเห็นอะไร <laughs> เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเหมือนมีจินนี่หรืออะไรอย่างนึงอยู่ อ่ะ อ่ะจินนี่ปะผมเพิ่มมาด้วยกันจีนี่ทีพูด จีนี่ จีนี่ทีพูดเหมือนกับว่าตอนแรกเขายังหา concept แล้วเจ้าตัวของผีกล้องไม่ได้มั้งฮะ อันนี้ part สองไงเนาะ ก็ยังไม่มี ผีหัวกล้องโผล่มา ผมเรียกเป็นผีด้วยกันเรียกง่ายดี อืม ก็ยังไม่มี หัวกล้องโผล่ออกมาเลยนะฮะ มี ไอ้นี่ปะเขาเรียกว่าอะไรนะ G-Man ไม่ใช่ G-Man นี่เป็นพระเอกอะ พระเอกทีโพส ก็ยังไม่มีอยู่ดี เออ เอาไปเท่านี้เลยกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย part สี่ โอ้เป็นภัตตาคารที่ ดูสะดวกดีนะฮะ คือกินปุ๊บลงลงทางล่างปั๊บเลย อืม ตอนนี้จบไปแล้วก็ยังไม่มีใครโผล่มานอกจากคนปกติแล้วก็มี G-Man นั่งตรงนี้ ก็โอเค มาดูกันซิว่าเขาจะโผล่มาครั้งแรกตอนไหนฮะ part ที่ห้าจบไป <laughs> ฝั่งคนนี่มีแค่สามตัวเองนะ ที่แบบเป็นเป็นเป็นประเภทอะนะ เอางี้ดีกว่า ลบหมดเลย คนปกติที่ไม่มีกล้องผมไม่นับเลยแล้วกัน นี่หก part เข้ามาเลยฮะ ยังไม่มีใครเลยนะ ยังไม่เห็นสักตัวเลย เออ มาดูกันซิว่าเขาจะโผล่มาตอนไหน ก็ยังมีคนปกติเต้นอยู่ เฮ้ย part เจ็ดเข้ามาเลยฮะ เหมือนจะมาแต่มือเนาะ อืม นี่ฮะ คุณดูดิ เป็นหัวมาแล้ว โอเค part เจ็ด มาแล้วฮะ เป็นหัวกล้อง นายหัวกล้อง ปกติ ว่าเข้ามาแล้วว่ะคนดูคอมเมนต์หน่อยนี่มีคนที่สังเกตเห็นไหม เออคำ the cameraman the cameraman อ่าโผล่มาครั้งแรกใน part ที่เจ็ดว่ะ เฮ้ย ตื่นทำไมกูตื่นเต้นวะเนี่ย กูตื่นเต้นทำไมเนี่ย โอ้ มาแล้วเว้ย อันนี้ก็หมวดเดียวกันฮะ นี่มาตัวแรกแล้ว อืม อันนี้เริ่มเริ่มซัดกันเนาะ อ่า โอเค ใน part ที่แปดเนี่ยยังมีนายหัวกล้องปกติอยู่ยังไม่มีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาแปลกๆฮะ อืม ฝั่งหัวกล้องนี่ดูสู้ยากเนาะ เออ มันไม่ค่อยมีประเภทประเภทเท่าไหร่ ที่ผมดูแปด part นี่คือไอ้ฝั่งโถส้วมนี่คือผมมาหลายแบบมากเลยนะ แต่ฝั่งหัวกล้องนี่เพิ่งมาเป็นประเภทปกติตัวแรก part ที่เก้าฮะ อืม <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย part ที่เก้าจบไป ก็ยังไม่มีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมา โอ้โห ถ้าเป็น part สองฝั่งโถส้วมนี่ผมน่าจะได้แบบสักสิบรายชื่อเลยมั้ง part ที่เก้าเนี่ย โอ้โห เยอะมาก part สิบฮะ อืม มาแล้ว แต่ก็ยังเป็นประเภทปกติอยู่ดี กดไลค์สิบจบไปก็ยังมีแค่ประเภทเดียวอยู่ดี หรือว่า stat ปกติของนายหัวกล้องเนี่ย ถ้าเป็น stat ตามเกมอะนะนายหัวกล้องคือผมมาปุ๊บคือมันซัดแบบมันซัดแบบหนึ่งหนึ่งต่อสิบไปแล้วกับโถส้วมปกติอะไรประมาณนี้ไงเพราะงั้นเนี่ยมันเลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เนาะฝั่งนู้นนี่มาหนึ่งส่วนสี่นะตอนนี้มันถึงสี่สิบ part เนาะนี่มาสิบเลยฮะหนึ่งส่วนสี่ไมล์แล้วโอ้ โห พอเลย part ที่สิบเอ็ดฮะเริ่มมาด้วยนายหัวกล้องเดินเต็มๆไปเฮ้ย มาเว้ย มา เป็นสไตล์หัวกล้องไซส์ใหญ่พิเศษเฮ้ย เราจะไปยอมเขาได้ยังไงวะเดี๋ยววันนึงขอเพิ่มเอ่อนี่ก่อนได้ไหมขอเพิ่มไปฟอนต์ก่อนอ่านายหัวกล้องไซส์ใหญ่พิเศษ มีแบบกล้องคนละแบบด้วยนะอันนี้มันจะเป็นกล้องวงจรแต่อันนี้มันมันจะเป็นกล้องถ่ายหนังอะ โอ้มาเว้ยมาเว้ยจบ part สิบเอ็ดไปมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวฮะ โอ้สุดยอดเลยนะ <laughs> part ที่สิบสอง อ่าซัดกันอยู่ซัดกันอยู่เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นว่าจะมีไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงฮะคือมันมันมันใหญ่กว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวขอดูกันแล้วกัน เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นไซส์ใหญ่ที่ผมเพิ่มเพิ่มไปใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย มันใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมไหมนะ เฮ้ยโอ้ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ งั้นก็ น่าจะไม่น่าจะไม่ใช่ฮะงั้นก็ข้ามไปก่อนด้วยกันจบ part ที่สองไปก็ยังมีสองตัวเหมือนเดิมสองประเภทเหมือนเดิม part ที่สามเฮ้ย มาเว้ยมาว่ะ เป็นเอ่อตัวที่สาม แมงมุมแล้วกันผมคิดชื่อไทยให้มันดูดีไม่ได้เลยวะถ้าเป็นชื่ออังกฤษก็แบบ Spider Camera อะไรประมาณเนี้ยมันดูดีอันนี้เป็นหุ่นแมงมุมกล้องโอเค อ่ามันก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นมาบ้างเหรอวะ โอ้โหมันติดมันติดปืนได้ดูแปลกชิบหายเลยฮะ ซัดบันในน้อง ทำไมฝั่งนายกล้องมันดูสิ้นหวังยังวะนี่ตัวแรกตัวใหม่โผล่มาปุ๊บโดนซัดตายก่อนเลยอะ part ที่สามจบไปมีเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวฮะ ไอเอาอยู่เว้ยเอาอยู่เว้ยจบ part สิบสี่ไปก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีฮะ <laughs> แล้วคืออยากจะบอกคือช็อตสุดท้ายนี่คือแบบโอ้โห ยับหมามากแต่ว่าเก็บไว้ไปดูส่วนของ part ของโถส้วมด้วยกันฮะเออ มันจะได้ไม่ปนกันนะ โอ้ไอหมอนี่มันเต้นมาก่อนเลยเว้ย แสดงว่ามันน่าจะมีของดีใน part นี้แน่นอน เฮ้ย อะไรอ่ะ baby boom โอ้ <laughs> มีของดีก็จริง แต่มึงก็ตายอยู่อะไรวะเนี่ย part สิบห้าจบไปก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีฮะ ไปต่อ เฮ้ย ดูดิ โอเค เปิด เปิดมาเอาเลย part ที่สิบหกมี spy แล้วกัน spy กล้องส้วม แล้วมันก็คือ spy จริงด้วยนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วมึงโดน เออ อืม จบไปฮะ นี่จะได้เป็นตัวมินิแหละมั้ง ถ้าเป็นตัวมินิที่ไม่น่าจะผมมาบ่อย ผมเอาเป็นฟอนต์ที่มันเล็กลงมาหน่อยแล้วกันนะ มันก็ว่ามันจะเป็นตัวเฉพาะแบบอะไรเอ้ยโอ้โห มันมันเล็กหมดเลยนี่หว่าใช่ โอเคฮะ part ที่สิบหกจบไป มีเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือเป็น spy กล้องส้วมเนาะ อืม โอเคฮะ จบ part สิบเจ็ดไป <laughs> ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับกล้องโผล่มาเลยเงี้ยๆมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือมันยับมามากเลยฮะ โอ้โห ฝั่งนี้น่าสงสารมากเลยนะ แต่มันก็สูสีกันอยู่นะ เออสิบเจ็ดจบไปไม่มีเพิ่มอะไรขึ้นมาฮะสิบแปด ต้องบอกเลยว่าฝั่งของกล้องเนี่ย ต้องต้องฮึดสู้เลยนะ ไม่งั้นนี่คือไม่ได้นะฮะ เฮ้ย เหมือนจะมีคอยใครมา เหมือนจะมีใครมาว่าเฮ้ย part ที่สิบแปด นายหัวกล้อง ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ดิไซส์ยักษ์เออไอคือไอโถส้วมเนี่ยมันมีไซส์ยักษ์ไปตั้งแต่ part หนึ่ง part สองเลยมั้ง อันนี้ก็เพิ่งมาเนาะ part สิบแปดก็เพิ่งมาฮะก็ต้องถือว่าต้องให้โอกาสเขานิดนึงนะเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งมานะเออ part ที่สิบแปดเพิ่งมีตัวใหญ่มากับเขาบ้างป่ะ ดูดี part สิบแปดจบไปสิบเก้าต่อเลย อ่าคราวนี้ชิว <laughs> คราวนี้มึงชิวเลยโอ้โหอย่างชิวอ่ะพี่ตบมือปอบแปะ อ่าสิบเก้าจบไปก็ถือว่าเป็นการเอาคืนของฝั่งกล้องฮะ part ที่ยี่สิบอ้าวแย่แล้วมันแย่แล้วรู้สึกว่า part ที่ยี่สิบเนี่ยเขาจะโดนมันหนักฮะนี่โดนแค่ สู้แค่สองตัวเองนะ กลับบ้านแล้วเหรอกลับดาวบ้านเกิดเลยฮะกลับดาวนามิกแล้ว อืมทิ้งลูกน้องให้ตายห่าเลยค่ะนี่จบ part ที่ยี่สิบไปก็ยังไม่มีอะไรฮะ เหมือนกับว่า อ่าฝั่งกล้องเนี่ยมันจะฮุดซื่อได้แค่ตอนเดียวฮะตอนต่อมาก็โดนเอาคืนแบบรวดเร็ว เออนี่ก็มาครึ่งหนึ่งนะเพื่อนนะนายจะมีอะไรเด็ดๆผมมาหรือเปล่าเนี่ย ตอนที่ยี่สิบเอ็ดฮะ อันนี้เป็นนายหัวกล้องปกติเนาะ อะไรวะเนี่ยที่มันจับมาไอ้นี่เหรอจับมาสอบปากคำเหรอ โดนโดน part ที่จะจบไปสิ้นหวังมากๆเลยครับฝั่งนายกล้อง คือเหมือนกับว่ามันโดนไล่หวดมาหลายตอนมากเลยอ่ะมันไม่ค่อยมีช็อตไหนที่มันได้สู้เท่าไหร่มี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 ก็มีแค่ตอนเดียวตอนต่อมาก็โดนกลับเออ เฮ้ย นี่มันคือตัวอ๋อไม่ใช่ก็ก็เป็นตัวธรรมดาดิเนาะ part ที่ยี่สิบสองจบไปสิ้นหวังมากเลยฮะดูวิ่งวิ่งกันอย่างเดียวเลยลูกพี่กูแบบฮ่าฮ่า runner noob noob runner ถ้าเป็นใน Roblox นี่โดนด่ายับแน่นอนนะอย่างเงี้ย part ที่ยี่สิบสองจบไปก็ยังสิ้นหวังเหมือนเดิมฮะฝั่งกล้อง ยี่สิบสามมาเว้ย โอ้เหมือนจะมีนักวิทยาศาสตร์ของเขาด้วยนะผมเพิ่มไหมแล้วกันเออ เนี่ย มันก็คือ แบบเหมือนไซส์กลางกับไซส์ใหญ่พิเศษไปเป็นมาเป็นแบบสายวิทย์แทน โอ้กำลังซ่อมตัวตัวใหญ่อยู่ฮะ part นี้ <laughs> ไอ้แบบบุกบุกเข้ามาเจอตัวใหญ่มึงกลับบ้านเลย งี้จิ๋ว โอ้โหฮาจัดยี่สิบสามจบไปก็เป็นการพักฟื้นของฝั่งในหัวกล้องฮะ โอ้โหยี่สิบสี่เปิดมามึงสิ้นหวังมากเลยอะ โอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วย อืมซัดมันเพื่อนซัดมันซัดมันซัดมันเฮ้ย มาเว้ย เป็นนายหัวกล้องไซส์ใหญ่พิเศษแต่ว่ามันจะมีแปลกๆเพิ่มขึ้นมาก็คือมันจะเปลี่ยนรูปแบบกล้องเนาะ เจ็ด ไซส์ใหญ่พิเศษแต่ว่าเป็นกล้องถ่ายรูปมั้งใช่ไหมกล้องถ่ายรูปเรื่องอะไรอะ ไซส์ใหญ่พิเศษเป็นกล้องถ่ายรูปแล้วเพลงแบบเพลงเปลี่ยนแนวด้วยนะแล้วก็แบบเหมือนก็ว่าเขาจะอัปเกรดตัวเองฮะเป็น ไซส์ปกติแต่ว่าเปลี่ยนกล้องในหัวกล้องปกติแต่ว่าเป็นกล้องถ่ายรูปอ่าโอ้โหนี่แบบตอนเดียวเพิ่มมาแบบสองสองอันนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของพวกเขามากกว่าอะไรประมาณนี้อืมตอนแรกมันเป็นกล้องแบบเป็นกล้องถ่ายหนังใช่ไหมวะเออใช่เฮ้ยเดี๋ยวมัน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 เปลี่ยนหมดเลยเหรอเนี่ยคุณดูอันอันอันนี้เป็นพวกเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเก่าอ๋อเป็นกล้องวงจรปิดอ่าแต่คราวนี้เขาจะเป็นกล้องแบบ เนี่ย ไซส์กลางไซส์กลางก็มีนะ อ๋อเออมัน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 ก็คืออันเดียวกันนี่หว่าเอ้ยดูว่าเป็นคนละอันกันคนละอันกันวะเออ งั้นผมเพิ่มเป็นไอ้เมื่อกี้แล้วกันไอ้เมื่อกี้ไอ้หนุ่มใส่สูทแล้วกัน จบ part ที่ยี่สิบสี่ไปมีเพิ่มมาตั้งสามแบบ แต่ เป็นแบบอัปเกรดส่วนใหญ่เนาะเออ ยี่ห้าฮะ เฮ้ยมัน <laughs> โอ้โห เอาต่อว่ะเอาต่อว่ะ นายหัวกล้องขับส้วมดิไม่ได้ขับรถ ขับส้วมเด็กแว้นเหรอเนี่ย โอ้ โอ้มันคือลำโพงเหรอ หุ่นแมงมุมลำโพง โอ้ย พลังเล่นหูฮะเล่นหู <laughs> ดูมันเต้น จบ part ที่สิบห้าไปมีเพิ่มมาหนึ่งอย่างแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอันแรกเนาะไปเปลี่ยนอันเจ็ดฮะ อืม เจ๋งว่ะ เอ้ยมีสองเลยดิเพราะว่าในหอกล้องขับรถส้วมกับหุ่นแมงมุมลำโพงอยู่ๆมันก็เอามันจะอยู่อยู่ๆมันจะเพิ่มแบบรัวๆมันก็เพิ่มเลยเว้ย นี่นี่เห็นไหมมันจะเป็นลำโพงเนาะมันไม่ใช่กล้อง เออ งั้นถูกแล้วแหละฮะ อ่าโอ้โหโอเคลำโพงจริงด้วย อุ้ย หูมาเว้ย มาว่ะ เมื่อกี้เหมือนเขาเจอของหนักแล้วก็ นี่จะเป็น นายไซยักษ์แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเนาะเพิ่มลำโพงเข้ามาข้างในผมจะเอาเป็นตัวเดิมเนาะความหัวกล้องไซยักษ์อัปเกรดรุ่นรุ่นอัปเกรด นั่งชิลเลยพี่กูเยี่ยม โอเคฮะ part ที่ผมจบไปมีคนคนเก่าคนแก่ที่เราเคยเห็นหน้าค่าตาแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดกลับมาเนาะ ต่อไปฮะ เฮ้ย หุ่นจิ๋ว มามาเลยเพื่อน เป็นเอ่อเป็นเป็นรถยังไงดีวะ รถติดกล้องรถจิ๋วติดกล้องอ่าเป็นกล้องสอดส่อง พวกนี้มันกำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ ประชุมลับมันมีตัวแปลกๆตัวหนึ่งด้วยนะไอ้เหี้ย เฮ้ย what the heck โอ้โดนมึงโดน yes โดนไล่โดนไล่ไล่ yes เอา แงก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  กดไลค์ <laughs> ผมชอบการที่มันกดไลค์ดีว่ะ จบยี่สิบเจ็ดไปมีเป็นอุปกรณ์ของฝั่งกล้องมาอีกหนึ่งอย่างฮะอืม ลูกพี่กูเลยเก็บหมดเลยเว้ยตอนที่ยี่สิบแปดมาก็ยังเป็นซีนของพ่อหนุ่มรุ่นเก่าๆที่เราเคยเจอไปแล้ว อืมซัดหมดซัดหมดซัดหมด ตบล่วง แง่เงี้ยอาจจะใช่จริงก็ได้ฮะที่แบบไอ้พวกช่วงมันเน้นจำนวนเว้ยแต่พวกนี้ไอ้พวกกล้องมันเน้นคุณภาพไง โดนแน่ part ที่ยี่สิบเก้าเป็นไงเอามาเต้นกันแล้วฮะอันนี้นับไหมเนี่ย นับหมดแหละนับหมดนับหมด สิบสี่เอ้ยหรือว่ามันคือแมงมุมไอ้นั่นวะใช่ไหม อืมใน part ยี่สิบเก้าผมไม่รู้ได้แค่นี้จริงฮะเพราะว่ามันเดือดมากมันในฝั่งมันเป็นฝั่งการเอาคืนของฝั่งส้วม แต่ก็ถือว่ายังไม่มี ฝั่งกล้องอัปเดตเข้ามานะตัวละครอันนี้เป็นการเอาคืนฮะเหมือนกับว่าจะเอาคืนของฝั่งส้วมเนาะยี่สิบเก้าจบไป สามสิบมาสามสิบก็เดือดว่ะสามสิบจบไปก็ยังไม่มีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะของฝั่งในกล้องเรามาเข้าโค้งสุดท้ายกันแล้วฮะของในตัวของ part นี้เนาะ เริ่มสามเอ็ดมา เฮ้ย เป็นไง เริ่มมาก็เอาเลยอันนี้นับไหมนับ นับให้แล้วกัน <laughs> เป็นเจ้าตัวของนายหัวกล้องไซส์พิเศษ ใส่ใส่ใส่ส้วมใส่รองเท้าส้วมเหมือนจะหาทางทำอะไรใหม่ๆได้แต่สุดท้ายก็โดนยำเละอยู่ดีฮะ โอ้จบเลย สามเอ็ดจบไปมีเพิ่มมาแค่ตัวเดียวมันนับได้ไหมนับแหละเออ สามสองเอาแล้วเว้ยลูกพี่กูมา ยับหมาฮะ เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นผมจะเอาให้ดูไม่ได้ แต่ว่าบอกเลยว่ายับครับผมสามสองจบไปยังไม่เพิ่มเข้ามานะฮะ สามสามตอนนี้คงจะได้เวลาซุ่มซุ่มทำอะไรสักอย่างแล้วแหละไม่งั้นไม่ได้จริงเว้ย สามสามจบไปสิ้นหวังมากเลยฮะยังไม่มีที่วี่ ยังไม่มีวี่แววว่าฝั่งกล้องจะโต้คืนยังไงเลยสามสี่จบไปเป็นความหวังเล็กๆของฝั่งกล้องที่จะได้เอาคืนฮะ อืม โอ้ว่านี่มันคือซีรีส์ดีเรื่องหนึ่งเลยนะมันมีการโต้ตอบกันไปมาอะไรประมาณนี้ก็ใช่แหละมันคือซีรีส์แหละ Skibidi Toilet เออ สามสี่จบไปก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเพิ่มขึ้นมาฮะ สามห้าจบไปนี่คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้กลับคืนมาของฝั่งกล้องฮะ เป็นโอกาสเดียวไว้แหละกูว่านะไม่งั้นมึงจบเหตุแล้ว เออก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาฮะตัวละครก็ยังเท่าเดิม เอาว่ะเอาคืนว่ะ ใน part ที่สามสิบหกเนี่ยฝั่งกล้องได้เอาคืนเลยฮะเป็นการทดลองปืนอันนี้เนาะเป็นปืนที่จะทำให้ ผมพูดไม่ได้จริงว่ะแต่ว่านี่คือการเอาคืนฮะไปต่อที่ part สามเจ็ดเลยดีกว่า เฮ้ยมาเว้ยถึงจะไม่ใช่คนเดี๋ยวก็เป็นอุปกรณ์สิบห้ารถถังกล้อง จบไปแล้วฮะมีเพิ่มมาหนึ่งอย่างก็คือเป็นอุปกรณ์ของฝั่งนี้เนาะ มันเป็นการโต้ตอบกันในมาระหว่าง part เหมือนกับว่าสิบ part แรกจะเป็นฝั่งโชว์ตัวของกล้องเอ้ยของส้วมสิบ part ต่อมาจะเป็นฝั่งโชว์ตัวของกล้องสิบ part ต่อมาเป็นฝั่งจัดการ โถส้วมสิบ part ต่อมาเป็นการเอาเป็นเป็นเป็นไปมาไปมาผมชอบดีนะ สามเจ็ดจบไปมีเพิ่มมาหนึ่งอย่างเป็นอุปกรณ์สามแปดฮะ โอ้โห เหมือนจะมีความหวังแต่มันก็รีบหลีเร็วซะเหลือเกินสามแปดจบไปโดนเมื่อกี้คือความหวังแล้วแท้ๆโดนเอาคืนยับหมาเลยฮะ โอเค ก็ยังก็มีเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีสามสิบเก้าฮะ โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วโอ้ อืมอืมอืม มาเว้ย เฮ้ยเอาว่ะนี่แหละเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าจะมาทำเป็นนายหัวโค้งชุดชุดสูท เป็นหัวหัวทีวีดินายหัวทีวีอันนี้จะเป็นตัวพลิกสถานการณ์หรือเปล่าฮะเป็นแบบคล้ายๆแบบไพ่ไพ่ตายไปสุดท้าย อืม ส่องทีนึงคือแบบ สั่นแงกแงกไปเลยไปเลยสั่นพระเจ้าเข้าไปเลยดิเงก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  ทำหน้าเหมือนเจอผีเลย เป็นไงมีมายิ้มกลับด้วยโหว่ามันโคตรดูเท่เลยอะ part สุดท้ายในตอนนี้ที่มีตอนนั้นล่าสุด มา เฮ้ยเป็นไง โอ้โห นายหัวทีวี ไซส์ใหญ่พิเศษ ไซส์ใหญ่พิเศษ มีสี่จอติดหลังเขาใส่เต็มเว้ยเฮ้ย อืม โอ้ my god ตาบอดไปในเมืองงอโคตรเท่เลยฮะ โอเค ตอนนี้ก็ถึง part ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี สี่สิบ part เนาะอืมเป็น short เขาลงถ้าจะรายวันนะเพราะงั้นก็รอดูได้ฮะ ในอนาคตเนี่ย ผมว่าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยเผลอๆอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบ แล้วก็ได้ แต่ถึงล่าสุดก็ถึง สี่สิบ เลขสวยมาก สี่สิบ ก็เท่าที่ดูมาแบบไม่จัดหมวดหมู่ มีทั้งหมด สิบสี่ ประเภท สิบ สิบ สิบสี่ อะไรวะ สิบเจ็ด ประเภทด้วยกันฮะ อย่างแรกก็คือนายหัวกล้องปกติ อันนี้จะเป็นไซส์ปกติที่เหมือนกับเราเลยฮะอืมแต่ต่างกันแค่ว่าตรงหัวมันจะเป็นกล้องแค่นั้นเองฮะ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง จะสูงประมาณ สาม เมตร อืม แล้วก็ตัวบิ๊กบึ้มด้วยใส่สูทสีขาว ต่อมาก็จะเป็นหุ่นแมงมุมที่ตรงตูดมันมันเป็นมันแปลกมากกันนะอะไรง่ายๆว่าตรงหางแล้วกันจะเป็นหางที่เอาไว้ใช้งอมาข้างหน้าแล้วก็ยิงได้ฮะ ส่วนตัวที่สี่เนี่ยเป็น spy กล้องส้วมที่โผล่มาแค่ตอนเดียว เออ ผมมาแค่ตอนเดียวผมว่าใช่แหละ เออ ผมกะไว้แล้วว่าผมกะแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นนับไปได้กัน อืมส่วนตัวที่ห้าเนี่ยเป็นนายหัวกล้องไซส์ยักษ์ที่ว่าไซส์บิ๊กบึ้มเนาะ อืม เป็นไททัน ตัวที่หกเนี่ย เป็นนายหัวกล้องปกติ แต่ว่าเขาจะเป็นฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ที่คอยวิจัยอะไรประมาณนี้ อืมส่วนที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดของนายไซส์ใหญ่พิเศษฮะ ซึ่งจะเปลี่ยนจากหัวกล้องวงจรปิดเป็นลำโพงแทน ส่วนตัวที่แปดเนี่ยก็จะเป็นนายหัวกล้องปกติฮะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากกล้องวงจรปิดเป็นกล้องถ่ายรูปแทนเนาะ ส่วนที่เก้าก็จะเป็นตัวใหม่ก็คือเป็นนายที่ใส่ชุดสูทแล้วก็เป็นหัวกล้องถ่ายรูป อืม ส่วนที่สิบเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันปกติของนายหัวกล้องถ่ายรูปแต่ว่าเขาจะขับส้วม <laughs> ว้าที่หมายขับส้วม ผมรับได้กันเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ใหม่นะ เป็นอุปกรณ์ของฝั่งนี้ ส่วนสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นหุ่นแมงมุมลำโพง อืม ที่เอาไว้จุดที่เขาเอามาเปิดเสียงแล้วก็จะทำให้พวกโถส้วมเนี่ยมันหูระเบิดตายห่า ส่วนสิบสองเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของนายหัวกล้องไซส์ยักษ์ก็คือเขาไปอัปเกรดตัวเองมาเพิ่มลำโพงเพิ่มอะไรเข้าไปข้างในข้างหลังสิ อืม ถือว่าอันนี้คือเท่นะ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้ดูแบบดูเท่เลยสิบสามเป็นรถจิ๋วติดกล้องเอาไว้ไปซุ่มแอบดู อืม สิบสี่เป็นนายหัวกล้องไซส์พิเศษแล้วก็ใส่แล้ว <laughs> โผล่มาแค่ตอนเดียว กูเอาโอเคโอเคผมไม่รับแล้วกันนะ มันเหมือนกับว่ามันจะใส่ดูฮาๆเฉยใน part นั้น แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ อืม เอาใหม่ฮะสิบสี่ฮะ เป็นรถถังกล้องเนาะ เออ ที่เจ้าตัวของรถถังนี้เนี่ย สิ่งที่มันทำได้เนี่ย มันจะไปสอดคล้องกับตัวของอีก part หนึ่งแล้วกัน แต่ว่าผมจะบอกแค่นี้แล้วกันเนาะ เป็นรถถังกล้องอะไรประมาณนี้ ตอนสิบห้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมว่าผมชอบที่สุดเลยแหละ ก็คือในหัวทีวีฮะ สิ่งที่เขาทำได้คือเวลาเขาเปิดจอออกมามันจะเป็นสีสีม่วงเนาะ จะทำให้พวกหัวส้วมเนี่ย มันสั่นกลัว เออ เยี่ยวแทบแตกเลย อืม ส่วนสิบหกเนี่ยจะเป็นนายหัวทีวีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นไซส์พิเศษแล้วก็จะมีอุปกรณ์พิเศษติดอยู่ข้างหลังฮะก็คือมันจะไม่เหมือนกับตัวแรกตัวแรกเนี่ยมันจะใช้แสงในการที่จะทำให้พวกนั้นกลัวเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะใช้แสงทำให้พวกนั้นในการตาบอดอะไรประมาณนี้อืมมีทั้งหมดสิบหกรูปแบบด้วยกันประมาณนี้ฮะผมว่าผมไม่นับพลาดนะก็โอเคเป็นยังไงกันบ้างกับ part แรกของเอ่อซีรีส์นี้มีฝั่งดีกี่แบบบ้างอันนี้เป็นที่ที่ผมคิดขึ้นมาได้แบบเมื่อกี้เลยนะแบบด้นสดเลยก็ถือว่าจบไปด้วยกันฮะก็โอเคนะสำหรับวันนี้กับการมาดูซีรีส์ของ Skibidi Toilet เนาะ Skibidi Toilet ดิอืมก็วันนี้เนี่ยเราได้มานับกันว่าตัวฝั่งของคนดีในซีรีส์นี้เนี่ยเขามีของอะไรบ้างเออเขามีของอะไรมาโชว์บ้างก็ถือว่ามีสิบหกแบบด้วยกันเนาะผมว่าไอ้ฝั่งโถส้วมนี่คือมึงชนะแน่นอนเรื่องจำนวนนี้เออเรื่องรูปแบบดิเนาะก็ถือว่าจบแล้วกันฮะสำหรับคนที่อยากไปลองดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันทั้งตัวของช่องแล้วก็ตัวของ part แรกแล้วกันเนาะกับ part ล่าสุดอืมถ้ากูต้องไล่ทิ้งทุก part เนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันน่าจะนานประมาณหนึ่งเลยแต่ผมจะพยายามไล่ทิ้งทุก part ให้ได้แล้วกันนะเผื่อคนอยากจะกดเข้าไปดูในแต่ละ part อะเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนซีรีส์อะไรวะเนี่ยกูชอบชิบหายเลยว่ะตอนแรกมันฮานะหลังๆมากูเริ่มกูเริ่มเอาจริงเอาจังกับมันนะเนี่ยเฮ้ยมึงทำเป็นหนังไหม <laughs> หนังผีโถส้วมปะทะผีหัวกล้องแค่ชื่อกูก็ไม่อยากไปดูแล้วอะเอออ้าวไงเป็นงั้นวะเนี่ย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.